สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ครอบครัวพอลิน่าเน็ตเวิร์กโอกาสดีๆที่ทำได้เลย ผมสำเริงทองพาวครับจบการศึกษาม สาม นะอดีตนะเคยทำธุรกิจค้าขายและทำธุรกิจเครือข่ายต่างประเทศมาเจ็ดปีนะครับและปัจจุบันนี้ผมทำธุรกิจพอลิน่าเป็นอาชีพประสบความสำเร็จเป็นผู้บริหารระดับ King Dragon นะหรือว่ามังกรฟ้าตำแหน่งสูงสุดนะครับนะสิ่งที่ผมได้จากธุรกิจพอลิน่า ได้มีโอกาสนะพาทีมงานนะและครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศมาหลายทริปนะมีโอกาสได้ซื้อรถนะมีโอกาสได้สร้างบ้านนะครับแล้วก็มีโอกาสด้วยช่วยเหลือทีมงานนะครับแล้วก็คนที่สุข ผลิตภัณฑ์นะของ พอลิน่า เน็ตเวิร์ก นะครับบริษัท พอลิน่า เน็ตเวิร์ก นะมีผลิตภัณฑ์นะดูแลสุขภาพนะเป็นตำนานอยู่คู่กับคนไทยมาถึงหกทศวรรษก็คือหกสิบปี โสมเกาหลีตังกูจับที่เราได้ยินกันคุ้นหูมายาวนานนะครับ ซึ่งเป็นตำนานอยู่คู่คนไทยมานะครับและยังมีสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเกษตรชื่อว่าโสมแดงสโลแกนรู้จักไม่รู้จนโสมแดงเป็นชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเกษตรกรที่ได้ใช้เนี่ยช่วยเพิ่มพูนผลผลิตนะแล้วก็ลดต้นทุนนะและใช้แล้วเนี่ยไม่ไม่เป็นอันตรายปลอดภัยต่อสุขภาพนะครับและต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วในเรื่องของอธุรกิจนะถ้าท่านใดสนใจธุรกิจนะครับสามารถติดต่อนะ ช่องนะครับ YouTube สำเริงทองพาวนะครับแล้วก็ช่องเพจนะครับ Facebook นะชื่อนะครับสร้างธุรกิจบนมือถือ หรือต้องการรู้เกี่ยวกับนะด้านเกษตรนะครับดูในช่องเพจ YouTube ได้เช่นเดียวกันชื่อโสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชและในเรื่องของสุขภาพนะครับชื่อเพจ เค ดี พอลิน่านะครับท่านใดที่สนใจนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือสินค้าสามารถติดต่อนะครับช่องนะที่ผมกล่าวไปเมื่อต้นได้เลยนะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ เค ดี พอลิน่า สองห้าหก สองห้าห้าหก นะครับหรือ ไลน์ แอดนะครับก็คือ ไอ ดี นะครับแอดนะ เอ็น เจ เจ สองเจ็ดแปดสอง ดี นะยินดีต้อนรับทุกท่านครับ พอลิน่า เน็ตเวิร์ก โอกาสดีๆที่ทำได้เลยใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีใครได้ดูคลิปนี้วิดีโอชุดนี้นะครับ สามารถนะติดต่อผมมาได้หรืออทีมงานส่งไปนะครับติดต่อที่ทีมงานได้เลยนะครับท้ายนี้นะยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ